เข้าใจง่าย
ไม่จุ่มอ่ะ
อืม
เข้าใจง่ายกว่า
เนื้อเหมือนว่าเท่ายิ้มหนองบัวเลยครับใช่ครับพี่ยุคเดียวกันทำไมยุคเดียวกัน อือโคตรสุดดูง่ายจริง สวัสดีพีเตอร์กัดแม่กองครับ
องค์ที่ผมจะลงต่อไปนี้
พร้อมยังครับพี่พี่
มาสิ
อือ
โอ้โหดูความสวย
อือ อุ้ย
นี่
โอ้
แอดมินรบกวนปิดไฟด้านบนหน่อยได้ไหมลูกอ่ะนี่
ใส่ใส่ สมุทรปราการเลยครับองค์นี
โอ้โห้
อ่าปิดตาพ่อเชยบางกระสอบปิดตาหลวงพ่อเชยบางกระสอบคนรู้จักต้องเล่นพระมาเกินสิบห้าปีบางกระสอบพ่อ
เบญจภาคีสมุทรปราการ
โอ้โหพ่อเชยบางกระสอบอ่าใช่ครับพี่จุไทยจันทโทษบอกพ่อเชย
อ่านี่ อ่านี่
วาสนาดวงตาเลยครับวันนี้ได้เห็นปิดตาหลวงพ่อเชยแนวหน้าของพระปิดตาสมุทรปราการ แล้วก็อยากได้พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับคุณอาทวีบอกว่าสวัสดีพี่ๆและอาจารย์โอ๊ตครับผมอ่า
อ่า แบงค์ต้องเบาวอลลุ่มหน่อยนะเพราะเสียงมันจะก้องที่นี่ โอ้โหนี่ คืออะไรอ่ะที่แบบว่า เขาเป็นพระแท้นะ เขาจะมีความเก่านะ เขาจะมีความเก่าชนิดที่เรียกว่า คนไม่เคยเห็นพระองค์นี้ก็รู้ว่าอันนี้แท้เหมือนเราเห็นคนแก่
ใช่ รอแบ่งเลยครับอาจารย์องค์นี้
โอ้โหนี่
เนื้อยุคเดียวก็หลวงปู่สุขอ่า
เนี่ยฮะ
พระปิดตาต้องมีพ่อแย้มวัดด้านด้านสำโรงมาด้วยแน่ๆใช่ไหมครับพี่โอ๊ตพี่โอคุณอ่าปิดตายอดนิยมอำเภอพระประแดง
โอ้โห องค์นี้ นี่คือพระปิดตาเบญจภาคีหนึ่งในห้าสมุทรปราการ ซึ่งตัวจริงๆเนี่ยมันหมดจากวงการไปนานแล้ว นี่ ซึ่งตัวจริงๆเนี่ยหมดจากวงการไปนานแล้วครับ แล้วพอมาได้เห็นวันนี้ โหกับ
เนื้อเหมือนพระสมเด็จโต
ก็พระร้อยกว่าปีอะครับ
ใช่ ผมท่านเหมือนปู่ยิ้มพิสุพจน์
ใช่ นี่นี่นี่พูดถูกเลย
อ่า
เนี่ยผงท่านเหมือนปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเพราะว่า รุ่นราวคราวเดียวกัน
อ๋อ
อ่าจะบอกว่าอันนี้พระเหมือนสมเด็จเหมือนครับเพราะผมก็ร้อยกว่าปี
อืม องค์นี้ไม่ชุบลักพี่ไก่
อ่า โอ้โห ผมว่าองค์นี้นี่ คุยรู้เรื่องไหมพี่อ้นคืนนี้ แต่ตั้งแต่พี่อ้นเล่นมามาเจอสวยตอนนี้ไหม
ไม่อะมี
นะ
มีแต่ง
คือองค์เนี้ยท่านไม่ได้แต่งเลยแบบโอ้โหตาคิ้ว
ยังไงก็ต้องมีทับตะไบถึงจะสวย
ถูกไหมคือคือแบบต้องมีตะไบบ้างอะ
เออ
องค์นี้คือหล่อแบบไม่ตะไบเลยอะ
อยากได้เลยครับชินราชอินโดจีนองค์นี้ อ่าวัดเกตเดี๋ยวรอสักครู่นะพี่พ่อซับด้วยนะครับพี่ออสอุ้ยอ้ายจุ๊บจุ๊บอ่า ขอปิดตาบางกระสอบด้วยนะครับพี่สุพจน์มานะสังโอ้โห
โอ้นี่คือแบบไม่ตะไบเลยคืออันเนี้ย คือจะเรียกยังไงอะ ตังอะใครก็มีนะพี่อ้น ถูกไหมตังเนี่ยใครก็มี แล้วพอเข้าสู่วงการพระเนี่ยถูกไหมแต่คนที่จะ มีพระที่สวยที่สุดอะมันยาก นะครับมันยาก ถามหน่อยว่าเคยเห็นอินโดจีนสวยเท่านี้ไหม
โอ้ พิมพ์ไม่แต่งแทบจะไม่เจอเลย วันนั้นพี่เขามาเมื่อไหร่องค์ไม่สวยสักองค์หายาก
และอันนี้ท็อปสุด
อืมนานนาน
สังกติยาวเสาห้านะนาง
อืมโอ้โห ครบสูตรตามตำราครับองค์นี้เสาห้าหน้านางสังกติยาว
วันนี้เอาปากกามาให้พี่ไหมลูก
ประมูลครับชินราชอินโดจีน
วันนี้จัดหนัก ต้องบอกนะ ผมเล่นมาไปยี่สิบห้าปีผมไม่เคยเจออินโดจีนส่วนเท่านี้ แล้วพี่ๆล่ะครับ ชินราชอินโดจีนเนี่ยหล่อมาเนี่ยนะ หน้าตา ไม่ติดอ่ะ ถูกไหมต้องมีตะไบแต่งเนื้อเกินออกองค์นี้ได้หล่อมายังกับ คิ้วจมูกปาก เม็ดนะอุณาโลมที่หน้าผาก เกินคำบรรยายจริงๆ นี่
สองนาทีชินราชอินโดจีนพระในฝันของใครหลายๆคนพี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัว เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้ว
โหแล้ววันนี้จัดให้กับชินราชอินโดจีนซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเจอสภาพแบบนี้อีกครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้ว
องค์นี้แท้ดูง่ายเดี๋ยวนี้ต้องเข้าหาต้องระวังนะพี่
คือ โหคือองค์นี้สวยแบบหูติด ประเมินค่าไม่ได้อะผมบอกเลย
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว พิมพ์เสาห้าหน้าหล่อพี่โอคุณ โอ้โหอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ สองหมื่น ไม่ทันแล้วนะพี่นะมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแบบนี้ต้องมีเฉียดแสนครับอ่า อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
ชินราชอินโดจีนอ่ะ เกินแสนอ่ะเขาเช่ากันมาหลายองค์แล้วนะ
ใช่ มาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับพี่โอ้โหพี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวมาสามหมื่นสามหมื่นไม่ทันพี่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
องค์นี้หน้าใหม่ของวงการ
คือถ้าเป็นพีเจเนี่ยหลายแสนแต่ถ้ายิ่งสวยยิ่งแพง
โอ้โห
อันเนี้ยสวยเกินคำบรรยายผมบอกให้
อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทมาที่ สี่หมื่น บาทที่พี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวครับราคาสุดท้าย
คำว่าพระสวยอะเงินน่ะในวงการพระนะ คุณจะขับรถหรูแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณมีพระสวยที่สุดไม่ได้มันต่างกันนะ ถูกไหมในวงการพระนะคุณจะขับรถหรูมาถูกไหมคุณจะใส่ของแบรนด์เนมคุณจะเอาตังค์มากองแต่ถ้าไม่มีพระสวยกว่าเขาเนี่ย ต้องแพ้คนมีพระสวย
อยู่ที่ สี่หมื่น บาทที่พี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทที่พี่วินิธิครับมาที่ สี่หมื่น บาทที่พี่วินิธิครับราคาสุดท้ายโอ้โห องค์แรกในชีวิตเลยครับที่เห็นเสาห้าหน้านางสวยขนาดนี้
แล้วองค์เนี้ยนะ เบอร์เบอร์มีองค์เดียวด้วยเพราะอะไรไหมพี่อ้นเขาต้องแต่งปากก่อนคือแต่งตอนเป็นหุ่นเทียนอะ ให้สวยก่อนที่จะเอาเข้า ชอบ
อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าเป็นองค์ที่คุยไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
คุณไม่ต้องประหยัดตังค์เลย
ใช่
คือการที่จะเจอพระแบบนี้ประหยัดตังค์ไม่ได้ ก็บอกองค์ละสี่หมื่นสิบองค์สี่แสนอะสวยสู้องค์เดียวไม่ได้อะเขาจะบอกว่าเก็บสวยไม่ต้องเก็บอีก
มาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทมาที่ สี่หมื่นสองพัน บาทครับโอ้โหมาที่ สี่หมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้าย
เป็นราคาที่เพื่อนๆใส่มานี่นะ มันไม่ได้นะ <laughs> นะครับ
อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
อ่ะโอเคเพื่อนๆนะ มาถึงนะตอนนี้นี่
อือหือ
เป็นใครได้ไปรายการนี้ แต่อยากจะบอกว่า ผมก็เป็นนักสะสมเหมือนพี่ๆ อ่า นะผมก็เป็นนักสะสมเหมือนพี่ๆ
ปิดไปที่พี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวนะครับ
นี่
สี่หมื่นห้าพัน บาทถ้วน
นะ ผมก็ เหมือนพี่ๆ
ดีเลยนานพอสมควรนะพี่วันนี้นอกสถานที่
ดีเลนานพอสมควร เอางี้ดีกว่าเรามาคุยกันถึงตรงนี้ พี่อ้น ต้องคนเล่นพระถึงจะรู้นะ ให้ขับรถหรู ให้แต่งตัวหรู ให้มีเงิน แต่ถ้ามีพระสวยกว่าเขาไม่ได้เนี่ยนะ มันต้องแพ้คนมีพระสวยนะ
อืม
แล้วยิ่งเอาตังไปขอซื้อองค์ที่สวยที่สุดไม่ได้
อือหือ
เหตุการณ์นี้เกิดที่ห้วยกระบอก
ใช่
โกซุยอ่ะ
อืม
โกซุยเนี่ย สั่งให้เซียนพระเมืองกาญหาพ่อจุนวัด
ครับ
เขาสบายแรงที่สวยที่สุด
อืม
เพื่อนเขาอยู่ร้านขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ส่งกี่ครั้งเขาก็แพ้เหรียญนี้
อ่า
อ่าเหรียญเหรียญพ่อจุนตอนนั้นน่ะเหรียญละแปดพันโกซุยซื้อสองหมื่นอ่ะ
ใช่ อืมโอ้โห
แล้วแล้วแล้วซื้อทุกเหรียญที่สวยแต่ไปส่งกี่ครั้งก็แพ้องค์นี้
อืม
ความหงุดหงิดว่าแกมีพระหลายอย่างดาวพ่อจุนทองคำเนี่ยโกสุยมีเยอะสุดนะ
พี่
รู้จักไหม
พี่พูดมาต้องหมื่นนี่ถูกมากอะครั้งสุดท้ายผมขายไปสี่หมื่นบาท
ไม่นะตอนนั้นเหรียญละแปดพันน่ะสิบเจ็ดปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
เหรียญละแปดพันโกสุยซื้อสองหมื่น
อืมโอ
เพื่อต้องการจะล้มแชมป์แต่จนทุกวันเนี้ย
้ อ่า โหราคานี้
เศรษฐีไร่อ้อย
สี่หมื่นกว่าห้าหมื่น
กับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่ที่ไปส่งประกวดก็ยังแพ้เหรียญพ่อจุนเหรียญนั้นอยู่ดี
โอ้โห
สวยมากเลย
สุดจริง
ก็เอาว่าโกสุยหมดตังค์กับซื้อเหรียญพ่อจุนไปอะหลายแสนอะ
อืม
ก็ไม่จบ
แต่ก็ไม่แล้วเหรียญนั้นนะคือขอซื้อเขาเขาก็ไม่ขายไง
ได้
เดิมด้วย
ขอซื้อไม่ได้
ประเด็นคือขอซื้อไม่ขาย
อ่า
แล้วปัญหานะ
จุ่นคนไม่ค่อยอยากขายสวย
ปัญหาคือเวลามีพระที่สวยอะ
อืม
เขาเรียกว่าเก็บแล้วจบ
โอ้โห
คือองค์เนี้ยให้ใครคิดถึงชินราชอินโดจีน โหองค์นี้
โอ้พี่ผู้เฒ่าด้วย
ต้องถ่ายรูปลงสตอรี่อ่ะ
ครับโอ้โหสวัสดีครับพี่ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวแชมป์โลกเลยครับองค์นี้อาจารย์พี่ผู้เฒ่าแมนสุดๆยอมยอมพี่ธนา
ถ้าเกิดว่าพี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัวเก็บพระแบบนี้แล้วพี่เรามีมีลูกด้วย
ใช่
เก็บพระแบบนี้นะผมบอกเลยไม่ต้องรอให้เล่นเพราะพระเขาเป็นอันดับหนึ่งของนะ
โอ้ชินาร่า
พิธีที่ใหญ่ของวงการอยู่แล้วคืออินโดจีน
อ่า
นะแล้วหาสวย คือตอนเนี้ยมันมีแต่ไม่สวย
ใช่
ขอโอเคสามตัวครับ
โอ้โห
นะขอโอเคสามโอเคกับองค์นี้
เหมือนได้รถตัวท็อปครับแบบนี้
พระเครื่องเนี่ยคือผมบอกแล้วไงว่าพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว เนี่ย มีเงิน ใครก็หามามีได้มีรถใครก็หามามีได้แต่ถ้าจะมีพระมาแข่งกันอะ แล้วพระหล่อเขาไม่ได้สภาพเดียวกันทุกองค์ ไปดูนะครับชินราชโอจีนที่จะหล่อแบบมีหน้ามีตาครบสุดใบหูติดเป็นเส้นตรงสองเส้นน่ะยากไหมอะ
โอ้เคยเห็นสวยองค์แรกก็องค์นี้แหละครับโอเคโอเค โอเคพี่ผู้เฒ่าเลี้ยงวัว วัดเกตได้ครับพี่โอ้โหสมเด็จวัดเกตชัยโยครับรายการต่อไป ปิดตาครับอาจารย์อ๋อ
คือจริงๆองค์เนี้ยต้องเป็น
ไฮไลท์
ไฮไลท์ที่สุด
อืม
นี่คือโอ้โห เอาว่าจุ่มถ้าจุ่มรักอะแท้ๆนะ ตอนเท่าไหร่ จุ่มรักแท้ๆนี่นะ
กี่ล้าน
หลักแสนเนี่ย
คือแสนซื้อไม่ได้
ลายลายแสน
แฟนซื้อไม่ได้
ลายลายแสน
คือบางกระสอบเนี่ย
อืม
จะมีพ่อเชย
อ่า
คือพิมพ์เนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ได้จุ่มรัก แล้วดูเนื้อ
อืม โอ้โห ทรงคุณค่าสุดๆขอบพระคุณมากครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิ
ครับก็คือถ้าใครจะทำหนังสือเล่มต่อไปอ่ะ ก็ต้องขอของพี่ณัฐวุฒิอ่ะ
สุดจริง
ขอมาถ่ายรูป
เหรียญในเลี่ยมทองด้วยนะครับ
ย้ายไปอยู่หลังใหญ่ราชบุรีครับนี่
ยินดีกับพี่นัทครับพี่วงพันธ์
ปิดตา เบญจภาคีเมืองสมุทรปราการ ถ้าพูดถึงปิดตา เพราะเชิญบางกระสอบอะเราได้ยินแต่ชื่อนะ เราไม่เห็นตัวจริงอะไรที่เป็นยอดนิยมอะ เศรษฐียุคก่อนเขาเก็บไปจนหมด ยกเว้นเจอพระจากบ้านคนมาจริงๆอ่ะแบงค์
อืม
หรือนักเก็บยุคเก่าอ่ะเขาเอามาให้ เดินสนามไม่เจอหรอกครับแบบนี้เก๊เพิ่มไม่แสนนึง
อือหือ
แทบจะบอกว่าเนื้อนี้ถ้าเป็นปู่ยิ้มก็แท้เลย
กำลัง
เนี่ยฮะไม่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 ต้องคาดหวังว่าจะได้เจอปิดตาเพราะเชยบางกระสอบ มาให้ใส่ราคาประมูลกันหรอกครับ ถ้าใครได้มานี่เขาถือเข้าถูกป่ะศูนย์พระเครื่องนี่ แน่นอน
อือหือ เบญจภาคีเลยครับปิดตาพ่อเชยอ่า ถ้าจุ่มรักคุยไม่รู้เรื่องแน่ครับ
ถ้าเป็นจุ่มรักกับผงล้วนอะ
อืม
ผงล้วนดูง่ายกว่า
ผมรู้ดูง่ายกว่าเข้าใจง่ายด้วย
เพราะเพราะจุ่มรักเราไม่เห็นเนื้อ
ใช่อืมเข้าใจง่าย
ไม่จุ่มอะ
อืม
เข้าใจง่ายกว่า
เนื้อเหมือนว่าเท่ายิ้มหนองบัวเลยครับใช่ครับพี่ยุคเดียวกันทำไมยุคเดียวกัน อือหือโคตรสุดดูง่ายจริง สวัสดีพีเตอร์กัดแม่กองครับ อืม อือหือ
เอาว่าเนี่ย นะ ถ้าเป็น ท็อป ของสมุทรปราการ ก็ต้องเป็นท็อปของวงการ
อืม
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้คุณค่ามันผมหรือเปล่า เนี่ยเพราะผมเห็นคอมเมนต์ที่จะพูดถึงพ่อเชยเนี่ย บางคนไม่กล้าขยับเพราะอะไรพี่อ้น ไม่รู้แท้ดูยังไง
อืม
ตกใจกับพระแพง มีสองอย่างนะไม่รู้แท้ดูยังไงกับตกใจกับพระแพง คิดว่าพระแพงเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นกันง่ายก็ไม่ง่ายจริงผมทำรายการมาสิบปีก็ ไม่น่าจะเกิดองค์ที่สาม
ผงล้วนเข้าใจง่ายครับ จุ่มรักทักษิณไปอีกแบบมันเกินนะ
ก่อน ที่อยู่อยู่สมุทรปราการมาสามสิบปีก็เจอแต่จุ่มรักทั้งนั้นไม่เคยเจอเนื้อ
อ่ะพี่อ้นอยู่เมืองการมาสาอยู่สมุทรปราการสามสิบปี
ใช่
นะพี่นะอืม
นี่
ก็เจอแต่จุ่มรักจุ่มรักไม่เคยเจอเนื้อ
แต่พอเวลาเจอผงล้วนเข้าใจง่าย
อืม
โป๊ะเลย เนี่ย นี่บางคนจะบอกแหมยังกับสมเด็จวัดระฆัง
อืม
ร้อยกว่าปี
เหมือน
เนี่ยถ้าพร้อมแล้ว
สองนาทีครับอาจารย์
เก็บให้ได้แบบนี้
ปีเตอร์การบอกมัน
นะเก็บแล้วจะแล้วต้องบอกนะของแบบเนี้ย นักเล่นพระมีเยอะ แต่ของที่จะได้มายาก ใช่ไหมเหมือนช้างอ่ะถูกไหม มีเยอะแต่ช้างเผือกกับมีน้อย
คำว่าเริ่มมาแล้วนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
จะคุยกันยังไงละองค์นี้
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเวลาเดินแล้ว
โอ้ขอบคุณครับพี่เขามีเวลาใส่เพราะเขารู้ว่ายังไงก็เปิดให้ก่อนนี่ยังมีเวลาใส่เศษเจ็ดพันด้วยนะ
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
นี่คือพระที่ นักสะสมอยากมี
แสนบวกลบ
อยากได้
อ่า
อยากมีอยากได้ ไว้ใช้พุทธคุณและใช้ประดับบารมี บางคนเนี่ยเผลอๆเป็นพระในฝันตั้งแต่เข้าวงการด้วยซ้ำแต่ไม่มีโอกาสได้เห็น
พี่นัทบอกว่าปากกามาหรือยังครับอาจารย์
มาแล้วครับ ผมต้องบอกนะ พระแบบนี้เป็นพระในฝัน เป็นพระที่ได้ยินแต่ไม่เคยได้เห็น ของนักสะสมพระเครื่องทุกคน
มาที่ สามหมื่น บาทมาที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
นะ ต้องบอกว่าพระที่เป็นพระ นะในฝันของนักสะสมอ่ะ คนที่ฝันอาจจะไม่ได้อยู่ในไลฟ์วันนี้ คนที่ฝันอยากใฝ่ใฝ่ฝันอยากจะมีพระปิดตาเบญจภาคีสมุทรปราการอาจจะอยู่ในนี้ก็มี นี่และอาจจะอยู่ในนี้หลายคนแต่พระองค์เดียวอะต้องกราบขออภัยเพราะมีเจ้าของได้คนเดียวจริงๆครับ และคงไม่มีใครไม่รู้ว่าปิดตาหลวงพ่อเชยบางกระสอบ ถ้าเป็นหนึ่งในห้า ของสมุทรปราการเป็นหนึ่งในห้าของเมืองคนรวยแล้วก็เป็นยอดนิยมของประเทศไทยเนี่ย ราคาอยู่ตรงไหน
อืม
คุณจะใส่ถูกกว่าปิดตาปู่ทิมถูกไหมคุณจะใส่ถูกกว่านะ พระปู่เผือกกิ่งแก้ว
อืม
แล้วแต่ท่านท่านเลยครับ
วันนี้ไม่มีแมนซัมกับยาดมมั้งครับพี่ณัฐวุฒิ
ไม่มีครับใช่
มาที่สี่หมื่นบาท
ไม่มีแมนซัมไม่มียานมครับ
มาที่สี่หมื่นสามพันบาทมาที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับต้องพี่ทวีครับเชี่ยวชาญครับพี่สวัสดิ์
ต้องพี่ทวีเชี่ยวชาญ
อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่
โอ้โห
พี่ๆใส่อยู่นี่นี่นะผมบอกเลยนะให้พี่ไปขนปิดตาพระเกจิยุคนี้ที่องค์ละแสนมานะ ศักดิ์ศรีไม่มีทางเท่ากับปิดตา พ่อเชยบางกระสอบ
มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
หายากจนหลายๆคนไม่รู้ราคา
โอ้โห อยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาท
นี่หายากจนหลายๆคนไม่รู้ราคาผมจะบอกให้
มาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้เป็นพระปิดตาที่สมควรที่จะอยู่ในตลับทอง
ใช่
เนี่ยถ้าคุณจะเป็นนักสะสมที่อยู่ในขั้นเขาเรียกอะไรอะ
มา
ขั้นเซียนจริงๆ
ที่สี่หมื่นแปดพันบาทที่คุณอาทวีปิดไปแล้ว ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับสี่หมื่นแปดพันบาทท้วน
ต้องนักสะสมพระที่เล่นพระระดับ สามสี่สิบปีอะ
ใช่
แล้วต้องรู้ด้วยว่าเก่าแท้ เป็นยังไง นี่เก๊เพิ่มให้ห้าหมื่นครับ แล้วการที่จะได้เห็นองค์ที่สองเนี่ยมันยาก แล้วพระระดับพรีเมียมแบบนี้นะคือพระที่หาคนอะ ที่จะ ได้เห็นตัวจริงแล้วก็มั่นใจจริงๆอะ โหน้อยนะเหมือนเหมือนคนที่เคยเห็นช้างเผือกอะนะ เหมือนคนที่เคยเห็นเขาสมันแท้ๆพี่โอเล่นเขานะว่าหน้าตาเป็นยังไงครับพี่ทวีมาผมกลัวอย่างเดียวดูนะ
อืม
กลัวคอมเมนต์นะจะเต็มหน้าช่องตอนนี้
โอ้ เอฟ ซี เยอะคุณอา
เอฟซี พี่ทวีเยอะครับแล้วมีคนอะ พูดถึงพี่ทวีอะก่อนที่พี่ทวีจะมาใส่รายการนี้ด้วย
อืม
ตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยนะ
มือแม่นมือวางอันดับหนึ่งครับพี่ทวี
คุยถึงพระปิดตาองค์นี้ครับเอกลักษณ์พิมพ์ทรงแม่พิมพ์
โอ้โห สวัสดีครับพี่ทวีสวัสดีครับพี่ทวีนั่นไงมาแล้วพี่พี่เอฟซีพี่ทวีมาแล้ว
เผลอๆเนี่ย มาแล้ว เผลอๆนะผมบอกเลย อีกสิบปียังไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแล้วองค์นี้เป็นองค์ที่ไม่จุ่มรักด้วยนะ เข้าใจง่าย